ก้มลงเอามือแตะพื้น หรือว่าเราจะเปิดหน้ามาดูตอนนี้เลยล่ะ
เออว่า
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
เออใส่กล่องไว้บนหัวด้วย
เธอชื่ออะไรเหรอ
เอ้าเพื่อนเขาถามทำไมไม่พูด
เออใช่
เราขอโทษแทนเพื่อนพวกนั้นด้วยนะพวกนั้นมันชอบพูดแรงไปหน่อยอะ
ไม่ ไม่
เฮ้ย คุณจะทำอะไรลงไปเนี่ย นี่พวกเธอทำอะไรลงไปอะ
ยังไง ดู เฮ้ยพูดดีอะไรอ่ะตลกมันไม่พูดอ่ะ
พวกเธอทำอะไรกัน
ก็แค่ใหญ่เด็กใหม่เล่นนิดเดียวเองอะ
โอ๊ยเปิดดิถอดออกมาถอดออกมา
สุดท้ายก็ไม่ได้เห็นหน้ามันสักที เออนั่นน่ะสิ
เอามาดิ เอ้าอะไรของมันวะในกรอบก็ยังมีหน้ากากบ้าปะเนี่ย จริง
คนบ้าแหละใส่หน้ากากไม่พอยังใส่กล่องทับปิดหน้าอีกคอยดูสักวันอาคันใจตาย
จริงคิดว่าคนอื่นอยากจะเห็นหน้ามันมากนักหรอ แล้วจะทำไงดีอ่ะ
วันนี้ ไม่มีใครซะด้วย ทุกคนไปทำกิจกรรมข้างนอกกันหมดเลย งั้นเรามาหาวิธีเปิดหน้ามันกันดีกว่า
เฮ้ย แล้วจะทำวิธีไหนอ่ะ
เออน่ามันต้องมีสักวิธีนั่นแหละนะเดี๋ยวมา เดี๋ยว เธอจะไปไหนอะ โต๊ะเธออยู่ตรงนี้ไม่ใช่หรอ
งั้นเธอก็ออกสิ
ฉัน
เริ่มเลยไหม
นี่ Box girl จริงๆถ้าเธอมีอะไรอ่ะ เธอคุยกับฉันได้นะ
แต่ฉันไม่มีอะไรจะคุยกับเธอ ฉันหมายถึงไอ้กล่องนี่อ่ะเธอจะใส่ไว้ทำไมหรอ มีอะไรปรึกษาฉันได้นะ
ก็ไม่มีอะไรนะ
นี่ ไอ้กล่องเนี้ย เธอถอดไม่ได้หรอ เธอไม่อยากให้ใครเห็นหน้าหรอ
แล้วพวกเธอจะมานั่งเฝ้าฉันอยู่ทำไม ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันไปก่อนนะ
เอ้า อะไรวะ ถามอะไรก็ไม่ตอบ
จริงเล่นตัวอยู่ได้ แล้วไงต่อดีอ่ะ
งั้นเราต้องใช้วิธีต่อไปแล้วล่ะ
ทำอะไรต่อดีอ่ะ
ชวนมันออกกำลังกายดีไหม
ออกทำไม
ก็ถ้าออกกำลังกายเยอะๆอ่ะ มันร้อน มันเหนื่อย แล้วก็จะได้ถอดกล่องไงเธอ ก็จังหวะนั้นอะถ้ามันใส่หน้ากากอีกอ่ะ เธอก็เตรียมกระชากเลย
เออจริงด้วย ความคิดที่ดีนี่ ใช่
พวกเธอมีอะไรเหรอ
เออฉันจะชวนเธอไปวิ่งอ่ะ
ใช่ อีกไม่กี่วันก็จะมีสอบพละกันละ เดี๋ยวพวกเราจะช่วยติวพละกันเอง
ไม่เป็นไร
เป็นสิ ไม่เป็นไรได้ยังไง ถ้าเธอไม่ไปอ่ะ สอบไม่ผ่าน ฉันไม่รู้ด้วยนะ อย่าหาว่าฉันไม่ช่วยแล้วกัน
งั้นก็ได้ แล้วที่ไหนล่ะ
ตรงนู้นอ่ะ
โอเค
เอางี้นะ เธอทำตามพวกเรา เดี๋ยวพวกเราอ่ะ จะสอนบริหารร่างกายก่อน
ใช่ ง่ายๆ แค่ทำตามพวกเรา
ก็ได้
ท่าแรก ยกมือขึ้น แล้วก็เอียงไปทางซ้าย เอียงไปทางขวา แล้วก็เอียงมาทางซ้าย เอียงมาทางขวาอีกครั้งหนึ่ง โอ๊ย เธอทำดีๆดิ ท่าต่อไป ก้มลงเอามือแตะพื้น เมื่อกี้กล่องมันหลุดแล้วเชียว เกือบจะได้เห็นหน้ามันแล้วอะ
จริงด้วย เหมือนมันรู้ทันพวกเราอะ รีบใส่กล่องแล้ววิ่งหนีไปเลย
งั้นเราต้องใช้วิธีต่อไปแล้วล่ะ
เกือบไปแล้วเชียว
แล้วเราจะเอาไงต่ออะ
เนี่ย มันยืนอยู่คนเดียวแบบเนี้ย แล้วก็เดินเข้าไปทำให้มันตกใจ กล่องบนหัวมันจะได้หลุดไง
เธอนี่เร็วมากเลยนะ
โอ๊ยคือไม่อยากเห็นหน้ามันเลยไง
เฮ้ย อะไรเนี่ย อยู่ไหนฉันมองไม่เห็น โอ๊ย นี่พวกเธอมาแกล้งฉันทำไมเนี่ย
ฉันไม่ได้แกล้ง เธอนั่นแหละขวัญอ่อนเอง
แต่เมื่อกี้อ่ะกล่องก็จะเกือบหลุดแล้วทำไมไม่เปิดเปิดเปิดสักทีฉันเห็นแล้วฉันรำคาญ
งั้นพวกเธอก็อย่ามายุ่งกับฉันสิฉันจะใส่กล่องใส่อะไรก็เรื่องของฉัน
ฉันก็ไม่อยากยุ่งหรอกถ้าเธอไม่เรียกร้องความสนใจอ่ะ
ฉันไม่ได้เรียกร้องความสนใจ
เรียกร้องความสนใจ
ไม่ได้เรียกร้องความสนใจ
เรียกร้องความสนใจ
เฮ้ย เป็นอะไรหรือเปล่า
มันไม่ได้เป็นอะไรหรอก ไม่ต้องมาสนใจ
แต่เขานิ่งไปเลยนะ
ช่างมันดิ ไปกันเถอะ
เฮ้ยเดี๋ยวช่วยเขาก่อนสินะ
ช่วยก็ช่วย หรือว่าเราจะเปิดหน้ามาดูตอนนี้เลยล่ะ
เออว่า
เกิดอะไรขึ้น
ก็เธอล้มลงไปเองเมื่อกี้อะ
เออใช่
งั้นเดี๋ยวพวกเราช่วยนะ ไป ไปทางนู้น
อ้าว แล้วพาฉันมาที่นี่ทำไมอ่ะทำไมไม่พาไปห้องพยาบาล
คือ ฉันมาเอาของอ่ะ ก็เลยชวนเธอมาเป็นเพื่อน ร้อนจังอ่ะผักบุ้ง เปิดพัดลมหน่อยสิ
อ๋ออ๋อเปิดพัดลม ว่าแต่มันเปิดยังไงอะ
ผักบุ้งเปิดตรงนี้ อ๋อแต่ถ้าไม่เสียแผนสิ
กล่องฉัน
ใครวะ ต้องดูดีๆดิ โอ๊ย
ไม่มีอะไรแล้วอ่ะฉันกลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวดิ
วันนี้ก็ไม่ได้เห็นหน้ามันจนได้
ไม่เป็นไร ฉันยังมีอีกหลายวิธีที่จะเปิดโปงหน้ามัน ให้มันมาโรงเรียนก่อนเถอะ เจอฉันแน่ มันมาหรือยังเนี่ย นี่นั่นไงมาเร็วมาเร็วเฮ้ยมาแล้วจริงด้วยจริงด้วย หยุด คือเนี่ย คนอื่นเขาทำเวรกัน คิดว่ามาใหม่แล้วจะไม่ต้องทำอะไรเลยเหรอ ช่วยช่วยกันหน่อยสิ
ก็ได้ ก็แค่บอกกันดีๆไม่เห็นทำเป็นโมโหเลย
ฉันไม่ได้โมโห ก็แค่พูดดีๆเหมือนกัน
ไป อย่า ก็เอามาให้ดีๆสิ
ก็นี่ไง ก็เอาไปสิ เนี่ย เอาไปเลย โอ๊ย เมื่อไหร่เธอจะหยุดใส่หน้ากากโกโกวาเนี่ย
ทำไมล่ะ เรื่องของฉัน
เอ้า อีกแล้ว หนีตลอดเลยอ่ะ
จริง
รอบหน้าเราไม่ต้องหาวิธีเปิดกล่องมันละ
เอ้า ทำไมอ่ะ
หาวิธีเปิดหน้ากากมันดีกว่า
เออจริง เปิดมากี่รอบกี่รอบก็เจอแต่หน้ากาก ไม่หาอะไรกินดีกว่าปะ
เอ้า แล้วเธอไม่ไปทำเวรเหรอ
ไม่ทำอ่ะ ไม่ใช่เวรฉัน เฮ้ย นอนหลับแล้วผักบุ้ง
เราไปเปิดกันดีไหม
ใช่
โอ๊ย โอ๊ย เฮ้ย เป็นไรไหม
อะไรกันอ่ะ นี่พวกเธอจะมาถอดกล่องฉันทำไม
อะไร ฉันไม่ได้ทำอะไรเลย เธอนั่นแหละ ฉันแค่เดินผ่านไปเฉยๆ ลุกขึ้นมาโดนฉันเลยเห็นไหม
อย่าไปยุ่งเลย โดนนิดโดนหน่อยก็ไม่ได้
เอ่อ เธอรู้หรือเปล่าว่าไอ้หน้าที่สามสิบหกเขาทำกันยังไงอ่ะ
อ่ะ มาเดี๋ยวเราช่วย
นี่ ถ้าเธออยากให้พวกเราช่วยนะ เธอก็ต้องเปิดให้พวกเราดูก่อนสิ ถ้าอย่างนั้นอะฉันก็ช่วยไม่ได้นะ
เออ ใช่
งั้นไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันค่อยถามบัวก็ได้
แหม ทำเป็นไม่ให้ดู
ฉันละหมั่นไส้นางจริงๆเลย
เฮ้ย ดูดิ เขาลืมโทรศัพท์เอาไว้อะรีบไปคืนเขาดีกว่า
โอ้ยอะไรของเธอเนี่ย ทำไมแสนดีจัง นี่
เธอจะเอาไปทำไมหรอ เอาไปก็เปิดไม่ได้
ฉันก็จะยึดเอาไว้ไง ถ้ามันไม่เปิดหน้า ฉันก็ไม่ให้โทรศัพท์
เฮ้ย เธอนี่ชั่วแล้วชั่วอีกเลยนะ
ผักบุ้ง
ฉันล้อเล่นมา
นี่ อืมเธอเห็นโทรศัพท์เราบ้างไหมอ่ะ
เห็น แต่ไม่ให้
เอ้า ถ้าเธอเห็นว่ามันอยู่ไหนทำไมเธอไม่บอกเราแล้วไม่ให้เราคืนล่ะหรือว่าพวกเธอสองคนเป็นคนเอาโทรศัพท์ฉันไป
ใครจะอยากได้โทรศัพท์ของเธอ
ใช่
ถ้างั้นแล้วเธอจะเอาโทรศัพท์ฉันไปทำไมล่ะ
ฉันให้ก็ได้ แต่ เธอเปิดหน้าเธอก่อนสิ
ฉันไม่เปิด ถ้าเธอไม่ให้ ฉันไม่เอาก็ได้
แหมนางนี่
ชอบหนีตลอดเลย
เอ้า เป็นอะไรอ่ะทำไมยืนอยู่ตรงนี้คนเดียว
อ๋อไม่มีอะไรอ่ะ
เธอแน่ใจเหรอ มีอะไรบอกเราได้นะ
คือ เพื่อนของเธออะสองคนนั้นอะ แกล้งฉันตั้งแต่เมื่อวานจนถึงวันนี้ คือเขาไม่ได้แกล้งสิเขาแค่ อยากจะเห็นหน้าฉันอะ
อะไรกัน แกล้งกันอีกแล้วเหรอ โอ๊ย เดี๋ยวฉันไปคุยให้ เธอไม่ต้องแอบอยู่ตรงนี้นะ เข้าเรียนได้แล้ว ทำอะไรของพวกเธอเนี่ยทำไมต้องแกล้งเขาอีก
แกล้งอะไร ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
ก็เธอไปแกล้งเปิดกล่องเขาอีกแล้วไง จะให้ฉันอธิบายอะไรอีกไหม
อะไร นี่แสดงว่าไปฟ้องบัวเหรอ
นั่นดิ ทำตัวประหลาดแล้วขี้ฟ้องอีก
นั่นไง ตัวปัญหาอยู่นู่นไง คราวหน้า ฉันจะเอาให้หนักกว่านี้เลย